สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Doi DDR Vector Channel ครับ วันนี้ก็คลิปแบบคลิปที่สอง คิวเลอร์ นะฮะ โอ้ตอนนี้ฮะฝนตกฮะ เป็นบรรยากาศที่ดีฮะ
ท้องท้องฟ้าไม่ค่อยเต็มใจครับ
แล้วก็ยานะผมนี่ โอ้ยน่า คือเมื่อกี้ฮะ ฟ้าผ่าตอนนั้น ดูก็เกิดไงครับ แล้วก็ map นี้ฮะ มาอ่านชื่อ map ก่อน map นี้ชื่อว่า map อะไรวะสร้างโดย อาฟีเกมเมอร์ เรียกว่า หา ผม
เฮ้ยเราไม่หาชาวบ้าน
นะฮะขอปรับก่อนครับ
ครับ ต้องตามเขาไปนะ
นะฮะขอปรับก่อนครับ พึ่งตามพึ่งตาม
เฮ้ยคุณเลือกผมรถอ่ะ
อย่าตีมันเลยฮะเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันมาหา
ผมยัง กระดูก โอ้เสียงโคตรน่ากลัว
อุ้ยค้าง
เฮ้ยผิดผิดผิด
นะครับ เอาคน ไปกด subscribe ด้วยมีแบบใหม่มาเน็ตเอฟอ่ะ เอ้ยอะไรอ่ะ ป้าป้าตามทอดไป
เฮ้ยคุณตีมาให้หน่อย เอาอีก
อุ้ย
โอ้โอ้
เฮ้ยเฟิร์ส
ครับตามเข้าไปครับเฮ้ยเรายาววิ่งครับเดี๋ยวความผมรถ
เอ้า
เฮ้ยเยอะ
เจอ monster ไหมอะเฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันไม่ออกค่ะคุณ
สปาร์เนอร์ซอมบี้ต้องให้เราขุดนี่ต้องให้ผมขุดอะ
ผมบอกว่าดาโคตรมหาศาลเลยนะ
เฮ้ยเดี๋ยว ขุดครั้งเดียวมันไปเลยอะ
ตามมาครับ
โอ้ทำไมทอดมันอยู่ลึกจัง วันนี้ครับผมปรับกราฟิกให้มัน ให้มันปรับหมอกเฉยๆผมให้มันให้หมอกมันขึ้นนะฮะเพราะว่าเกมจะได้ไม่แหลก
โอ้เริ่มเข้าไปในป่าแล้วครับโคตรน่ากลัวเอ้ย มันไม่เกิดสปาว่ะคุณโอ้ยเหี้ยตัวหน้ากูเลย
อุ้ย อือหือ สายดาวโจมตีนะผม
ตีตีตีขุดขุด
เฮ้ยมันมาอุ้ยซอมบี้ใส่เกาะเฮ้ยเกาะของเรา
โอ้
เปิดมอนระดับยากป่ะผม
อ้าว
ได้หมวกมาแล้วครับอุ้ย
เฮ้ยหนีหนีหนี
ครับผม
อย่าเออ
โอ้ย โอ้ยขอคุณก่อนดี หลอกมันไป เออขุดได้แล้ว อยู่ไหนครับตอนเนี้ยเนี่ยเราได้หมวกฟรีต้องใส่อะ
อ้าว เอ้ยเย้เย้ เย้เย้เย้
โอ้ยช่วยตีแล้วโอ้ช่วยตีแล้วเนี่ยโอ้ ต้องให้สายแทงช่วยตีมาแล้วครับนี่ครับมาตามช็อตไปต่อ ถ้ามันตันตรงเนี้ย
เดี๋ยวเหมือนผมจะได้กางเกงโอเคได้กางเกง
ผมได้รองเท้าฟรี
ได้เตียว
ได้เสื้อไหมผมได้เสื้อไหมครับ
ผมมีตั้งนานแล้วครับ ตั้งนานแล้วขอขอ
เอาแล้วเราเอาเสื้อทิ้งไปหรือเปล่า
ไม่ได้ทิ้งขอตีขอตีหน่อยครับ
นะครับเอามาแลกกับเสื้อครับผม
นะครับครับครับ เฮ้ยได้อะไรวะเนี่ย อะไรอ่ะขอบคุณใช่ไหม เดี๋ยว เสื้อเสื้อ
นะฮะรอเสื้อนะครับ <coughs> ตอนนี้อ้าวตอนนี้เรามีเกาะครบอะผม
เอ้าใส่ผิดที่หาย มันหนึ่งมันหนึ่งครับ
คนละครึ่งครับผม ฮะ
ตีนสิโอเค
แล้วเกาะเอ็นชาร์ดเนี่ยของผมใส่อะ ไปเลยครับไปไปต่อ
โอเคทางนี้ครับ
เอาทอดมันไปทางไหนอะ
ทางนี้ครับ
ทำไมมันเริ่มลึกแล้ววะ คุณอย่าไปไกลสิครับ
อ้าวทอดหายครับ โอ้
อะไรเหรอ ไม่เห็นมีอะไรด้วย
ด้านบนครับด้านบนครู
โอ้ย พ่อ
ยู
โอ้ยพ่อ
เจ็ดแมน
โอ้ยพ่อใครอะ พ่อมดไหมอะ อุ้ยตีขี้ข้อ โอ้ย สเกลตันเอื้อ
คนเรียบๆมาครับเอ้ยเอ้ยเชียแม่งสู้อยู่นี่หว่า
เจอทอดแล้วครับ
ทางนี้ครับทางนี้
มา ตามทอดไปอะต้องให้นักตามที่ดีอะ
ซุปเปอร์แมน
ไม่ให้เราไปฝั่งนู้นเลยเหรอ
ครับ
นะครับไปกันเถอะครับ
แล้วทอดก็หาย
เอาหายแล้ว
เอานี่ไงเจอละ สัตว์เปล่า โอ้ คุณ
อุ้ยยิดเค โอ้ยคุณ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 โอ้ยเฮ้ยได้วิวด้วยขอคุณได้ไหม
อ้าว อ้าวคุณเจอเรือ
เรือมีกี่ลำ
สอง
จะบอกว่ามีลำเดียว
สอง
มีลำเดียวเราก็ขี่ได้ครับผม
ใช่
ลองขี่ลำเดียวครับผม ขี่คนละลำขี่ลำเดียวครับผมเนี่ย เดี๋ยวขอนั่งก่อน
เฮ้ย
ครับลองลองลองขี่ไปแล้วลองพายไปแล้วผม เฮ้ยเอาทีทีนี้ครับอยู่คนละลำกันนะครับคุณลงก่อนครับผม นะครับผมลงเอง
ผมว่าอุ้ยเหี้ยใครวะ
เนี่ยเอาเอาเรือคนละลำมาเนี่ยฮะมันจะดีฮะ
มีเรือด้วยแถวเขา
เกียวทอดยังครับผม เราเรา
มีคนผมตกน้ำตกน้ำ
เรานั่งเรือมาเพื่อเรื่องแค่เนี้ยมันตีเรือก่อน
เรือหายครับ
ได้เรือแล้ว
อุ้ย
เป็นวันที่ฝนตกหนัก
อุ้ยเผาคาหน้าเลยเฮ้ยเจอเรืออีกแล้วโอ้
อุ้ย skeleton ใส่เกาะ ตายไหมครับผม
โอ้
คุณตายยังครับมันมันลุมคุณอะ โอ้ยมันมาหันมาหาผมด้วย คุณอยู่ไหนแล้วครับผม
เดี๋ยวผมจุดจอ อุ้ยขอหมวกไม่หมวกเหล็ก เอ้ยคุณมีกับหมวกเหล็กกับกู
ครับผมแป๊บนึงฮะขอขอกินแอปเปิลทองก่อน
อุ้ย ไอ้หำ โอ้
แล้วคุณรีบกินแอปเปิลทองครับผม
โอ้จะตายหาแล้ว ซอมบี้มาแล้ว มีสไปเดอร์แมนด้วยโอ้โหแบบนี้มันขึ้นมาคงจริงๆ
ใครไปปรับโหมดอะ
ผมครับ เราต้องสายแทงเราต้องตอบแม่งให้มันตาย เฮ้ยคุณมาเก็บหมวกแล้วหมวกเอ็นชาร์จของคุณ
ผมผมได้แล้วเนี่ยหมวก enchant นะครับผม
เอาเหรอ
มีแล้วฮะเก็บไปเก็บไปก็ไม่เสียหาย
เก็บหมวกไปก่อนเฮ้ยอย่าฆ่าเพื่อน
ทำไมคุณโจมตี critical จัง เฮ้ยอ้าวมีเรือแล้วเหรอครับ
โอ้ ดีดี้
อันนี้คือเรือเก่าเราหรือหรือเรือใหม่ครับผม
เรือไหน
อ่าเราต้องตีเรือฮะเอาของไปฮะเอาเรือไป ช่วยกันตีเรือฮะ โอ้ยเรือผม
ไม่เรือ โอเคคุณขึ้นมาออกเข้าไปเลย
คนนี้ครับเดี๋ยวครับทอดอยู่ตรงนี้ครับผม
ไหน
ผมไหมเนี่ยมาทอดตรงนี้
ไหนอ่ะ ไม่มีโอ้มีป้ายให้คุณ
ไปไหน
ไง ด่านสุดท้ายแล้วสู้สู้โอ้ด่านสุดท้าย
ทำไมเราผ่านมาได้
คุณดูทางคุณดูด่านนะครับ โคตรโหดครับ
โอ้โหไม่เป็นไรครับผมนะขอขุดนะฮะได้วิวด้วยมา
โอ้ยจะกึช่วยตี อ้าวไปตีกระดูกครับ
อ้าว เกมค้างอ๋อ อ๋อโทษครับเมื่อกี้ เตือนแบตแบตมันเตือนนะผม เสียง
แล้วนี้ตีนี้อีกครับอุ้ยโทษ ตีนี่ครับ
โอ้ย
โอ้ยว่าถ้าเป็นโอ้ what the โอ้ แค่นี้เหรอ
เฮ้ย
โอ้ยังมีอีก
มันมีป้ายบอกอะ ป้ายเขาบอกว่า
ยังมีอีก
รีบไปเร็วๆ
เอาไปเร็ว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  เฮ้ยนี่ไง เอ็น พีซี
เฮ้ยผมขอช่วยเองขอช่วยขอช่วย
ช่วยเลย
ผมว่า ตามหาสวิตช์เร็ว
ยังไงสวิต
สวิตช์ไม่ต้องตามขุดก็พออุ๊ยอีห่า เฮ้ย
อืม
เราช่วยมันมาได้แล้วโอ้โห เราช่วยเราช่วยอีโมได้แล้วผมตอนนี้
เย
เราช่วยแล้วครับผมนะว่าว่าขอบคุณครับขอบคุณที่มาช่วยเรานะพ่อเอ้ยนะพ่อนะใครวะ
้ ขอบคุณมากที่ช่วยเรา
นะนะพ่อหนุ่มนะพ่อหนุ่ม
อย่าดันกูเดี๋ยวตกตายกันหมดเลยค่ะ
ขอบคุณที่มาช่วยนะพ่อหนุ่ม
โอเค
นะ
จบ
ก็จบไปแล้วครับสำหรับแมปเออแมปนี้มันวะ
โอ้ยเดี๋ยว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 ยังไม่จบคุณยังไม่จบยังไม่จบยังไม่จบ
ครับ
ยังไม่จบยังไม่จบ
ขออ่านก่อนนะครับผม
เอ็น พี ซี เราตกคาหน้าเลย
ครับ ง่ายปานกลางยากยากมากยากโคตรคืออะไรวะน่ะ
อุ้ยอุ้ยต้องคูคน
ระดับความยาก อือหือเราระดับนี้พอฮะระดับ โอ easy เยอะคิดโค
โอ้ย
นะครับ
ตาย
ครับ
โอ้
โอ้ก็ขอจบคลิปใน
ยังไม่จบ
ในเพียงเท่านี้ครับผมเพราะเพราะว่าตอนเนี้ยในระหว่างที่รอรอคุณจีเซเขาตีเออ ตีม้ากระดูกเล่นนะครับผม หายเลยครับผมนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
นะครับ ผมต้องลาไปก่อนครับผมครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับอุ้ยซอมบี้มา เฮ้ย เออไม่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ ช่วยด้วย โอ้โห เต็มเลย เฮ้ย
อุ้ยแหลกเลยมึง เออ